สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ถ้าใครแบบว่าอยู่ในวงการเกม GtaV นะคะ น่าจะเคยได้ยินชื่อ FiveM กันมาบ้างแล้วเนาะ
ครับผมได้ยินบ่อยเลย
ใช่ไหมคะ คือเห็นคนพูดถึงกันเยอะมากจริง ๆ จนแบบเอ่อหลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่ทำไมอยู่ๆก็ฮิตจัง
ครับครับมันมาแรงมากช่วงหลัง
รู้แค่ว่ามันเกี่ยวกับ GtaV แหละเนาะ แต่ก็ดูเหมือนจะมีอะไรที่ที่มันไม่เหมือนเดิมที่มันต่างออกไป วันนี้เราก็เลยจะมามาเจาะลึกกันหน่อยค่ะ มาดูข้อมูลเกี่ยวกับ FiveM ที่เรารวบรวมมา
ๆ ครับ มาดูกัน
ว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ มายังไงทำไมฮิต แล้วมันต่างจาก GtaV เดิม ๆ ที่เราคุ้นเคยตรงไหนบ้าง
ได้เลยครับ
งั้นเริ่มเลยนะคะ FiveM เนี่ย ถ้าให้อธิบายแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยนะคะ มันคือ mod ค่ะ เป็น modification ตัวหนึ่งของเกม Grand Theft Auto V
ใช่ครับ mod ตัวหนึ่ง
ที่แบบเปิดโอกาสให้ผู้เล่นเข้าไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวได้ หรือที่เขาเรียกกันว่า dedicated servers อะค่ะ
ครับผม Dedicated servers
ซึ่งเซิร์ฟเวอร์พวกนี้ผู้เล่นหรือ community เขาสร้างกันเอง ปรับแต่งกันเองได้เต็มที่เลย ทีมพัฒนาคือ ซี เอฟ เอ็กซ์ อาร์ อี ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พัฒนาโดย ซี เอฟ เอ็กซ์ อาร์ อี ซึ่งจริง ๆ ตัว framework ของ ซี เอส ซี เอฟ เอ็กซ์ อาร์ อี เนี่ยเอ่อมีมาตั้งแต่ สองพันสิบสี่ แล้วนะครับ นานแล้วเหมือนกัน
โห นานเหมือนกันนะคะ
ครับ FiveM ก็เหมือนเป็นการต่อยอดจากตรงนั้นแหละ จุดสำคัญเลยคือมันเป็นโปรเจกต์ที่เขาเรียกว่าขับเคลื่อนโดย community มาก
อ๋อ คือคนเล่นช่วยกันทำ
ๆ ประมาณนั้นครับ แล้วก็เป็นแบบ source available ด้วย คือโค้ดโปรแกรมส่วนใหญ่เนี่ยเขาเปิดให้คนทั่วไปเข้ามาดูได้ ศึกษา หรือแม้แต่ช่วยกันพัฒนาต่อยอดได้เลย
โอ้โห เปิดกว้างมาก
ครับ อันนี้แหละหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้มันโตเร็วมาก
เข้าใจเลยค่ะ แล้วอะไรคือจุดเด่นที่ทำให้มันต่าง แล้วก็น่าสนใจมาก ๆ จนคนแบบติดกันงอมแงมเลยคะ
โอ้ มีหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกที่ชัดมาก ๆ เลยนะ คือเรื่องการ stream ของแต่ง
stream ของแต่งยังไงคะ
คือพวก asset ต่าง ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ map อาวุธ เสื้อผ้า หรืออะไรก็ตามที่community เขาสร้างขึ้นมาเองเนี่ย เซิร์ฟเวอร์สามารถใส่ของพวกนี้เพิ่มเข้ามาให้ผู้เล่นใช้ได้ แบบสด ๆ เลยแบบเรียลไทม์
เฮ้ย จริงดิ
ครับ โดยที่เราอ่ะผู้เล่นอ่ะไม่ต้องไปวุ่นวายลง mod ทับไฟล์เกมเดิมเหมือนเมื่อก่อนเลย แค่เข้าเซิร์ฟไปของใหม่ๆก็มาเลยพร้อมใช้
โห โคตรสะดวกเลยอะแบบนี้
ใช่ครับ มันสะดวกแล้วก็เปิดกว้างมากๆเลย
แค่คิดก็เจ๋งแล้วอะเหมือนเราเข้าเกมเดิม แต่เจอคอนเทนต์ใหม่ๆ ได้ตลอดเวลาเลยดิ
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย
แล้วพวก เอ ไอ ล่ะคะ พวก เอ็น พี ซี ในเกม ชาวเมือง รถราอะไรพวกนี้ ยังมีอยู่ไหมหรือหายไปหมด
ยังอยู่ครบครับ ไม่ต้องกลัวเหงาเลย เอ ไอ ชาวเมืองรถลาต่างๆ ยังอยู่เหมือนเดิมครับ มีชีวิตชีวาเหมือนในเกมหลักเลย
อ๋อ โอเค โอเค
ทำให้เรายังเล่นแบบ พี วี อี ได้อยู่ คือ Player versus Environment นะครับ มีทั้งผู้เล่นจริง มีทั้ง เอ ไอ ช่วยสร้างสีสัน ไม่ใช่แบบโลกโล่งๆ มีแต่ผู้เล่นกันเอง
อือหือเข้าใจค่ะ อีกเรื่องที่คนเล่นออนไลน์น่าจะเอ่อกังวลนิดนึง คือเรื่องความลื่นไหล การ sync อะค่ะ อันนี้ FiveM เขาจัดการยังไงคะ
อ๋อ เรื่อง sync นี่เขาใช้ Network Code พื้นฐานของ Rockstar เองนี่แหละครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่ว่าทีม ซี เอฟ เอ็กซ์ อาร์ เขาเอามาปรับปรุงพัฒนาต่อยอดให้มันดีขึ้นไปอีก
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทำให้การ sync ข้อมูลระหว่างผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันราบรื่นขึ้น รองรับผู้เล่นเยอะๆ พร้อมกันได้ดีกว่าเดิม อันนี้สำคัญมากเลยนะสำหรับพวกเซิร์ฟใหญ่ๆ หรือโหมดที่ซับซ้อนอย่าง Roleplay
ใช่เลยค่ะ Roleplay คนเยอะมากจริงๆ
ครับผม
และที่สำคัญสุดๆสุดๆเลย ที่หลายคนน่าจะแบบกลัวๆกันอยู่ คือเรื่องโดนแบนจาก จี ที เอ ออนไลน์ ปกติอันนี้เคลียร์เลยไหมคะ
Clear cut เลยครับ FiveM เนี่ยถูกออกแบบมาให้ทำงานแยกจากตัวเกมหลักอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ
อ่าฮะ
มันไม่ได้เข้าไปยุ่งไม่ได้แก้ไขไฟล์เกม GTA V ดั้งเดิมของเราเลย
อ๋อ โอเค รอดไป
ทำให้เราสลับไปเล่น จี ที เอ ออนไลน์โหมดปกติของ Rockstar ได้เลย ชิวๆไม่ต้องกังวลเรื่องโดนแบนจากการใช้ FiveM เลยครับ อันนี้เป็นจุดแข็งมาก
พอฟังฟีเจอร์เด่นๆแล้ว ไม่แปลกใจเลยค่ะ ทำไมฮิตขนาดนี้ เหมือนมันปลดล็อกอะไรเดิมๆของ จี ที เอ ไฟว์ ไปเยอะเลยเนาะ
ถูกต้องครับ ฟีเจอร์เหล่านี้แหละ คือสิ่งที่สร้างความเป็นไปได้แบบว่า แทบจะไม่มีที่สิ้นสุดเลย endless possibilities เลยก็ว่าได้
ว้าว
มันเปลี่ยน จี ที เอ V จากเกมที่เราคุ้นเคย ให้กลายเป็นเหมือนแพลตฟอร์มสำหรับความคิดสร้างสรรค์จริงๆ
อืมอืม
ตัวอย่างชัดๆเลยก็คือ Server Role Play ไงครับ ที่ฮิตกันมากๆ ให้เราสวมบทบาทเป็นตัวละครต่างๆ ใช้ชีวิตทำงานมีเรื่องราวในโลกเสมือนจริง
ใช่ใช่ เห็นสตรีมเมอร์เล่นกันเยอะมาก
ครับ หรือจะเป็นเซิร์ฟแข่งรถแบบจัดเต็ม เซิร์ฟแนว Deathmatch ยิงกันมันๆ หรือแม้แต่โหมดการเล่นใหม่ๆ ที่แบบไม่มีในเกมต้นฉบับเลย ก็มี
โห มีแบบนั้นด้วย
มีครับ เจ้าของเซิร์ฟเวอร์เขาสามารถใช้ dedicated server เนี่ย สร้างโลกในแบบที่ตัวเองต้องการได้เลย
สุดยอด
นี่คือพลังของ community จริง ๆ ครับ แล้วนักพัฒนานะเขาก็สามารถใช้ภาษาโปรแกรมที่ถนัดอย่าง Lua C Sharp JavaScript เนี่ย มาสร้างสคริปต์ระบบฟีเจอร์ใหม่ๆ เพิ่มเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ได้อีก อิสระมาก
อือหือ ฟังดูเทพมาก
มันคือการเปิดประตูให้ความสร้างสรรค์เลยครับ
เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมฮิตระเบิดขนาดนี้ ซึ่งพอฮิตมากก็มีคำถามตามมาเยอะเหมือนกันนะคะ ที่หลายคนยังแบบ เอ๊ะ ยังไงกันแน่ ลองมาเคลียร์กันสั้น ๆ ดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ ถามมาได้เลย
คำถามแรกยอดฮิตเลย เล่น FiveM แล้วจะโดนแบนจาก จี ที เอ ออนไลน์ไหมคะ ย้ำอีกที
ไม่โดนแน่นอนครับ อย่างที่อธิบายไปมันทำงานแยกกันสมบูรณ์
โอเค ชัดเจน
FiveM จะเช็คลิขสิทธิ์เกมแท้ของเราแค่ตอนแรกเท่านั้น แต่ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับบริการออนไลน์ของ Rockstar โดยตรงระหว่างเล่นครับ แต่อาจจะต้องยอมรับนิดนึงว่า การติดตั้งครั้งแรกหรือการหาเซิร์ฟดีๆ ที่ถูกใจเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาเรียนรู้หน่อย มากกว่ากดเข้า จี ที เอ ออนไลน์ปกตินิดนึงครับ
อ๋อ โอเคค่ะ ก็ต้องศึกษานิดนึงเนาะ
ครับผม
คำถามต่อมาค่ะ เล่นบนคอนโซลได้ไหมคะ PlayStation Xbox อะไรแบบนี้
อันเนี้ยไม่ได้ครับผม FiveM เล่นได้เฉพาะบน พี ซี เท่านั้นครับ
อ้าวเหรอคะ เสียดายเลย
ครับ เนื่องจากมันต้องอาศัยโครงสร้างบางอย่างที่เอ่อแพลตฟอร์ม พี ซี มันเปิดให้ทำได้มากกว่าคอนโซลนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหตุผลทางเทคนิคเนาะ
ประมาณนั้นครับ
คำถามสุดท้ายค่ะ ตัว M ใน FiveM เนี่ย ใช่ Multiplayer หรือเปล่าคะ หลายคนเดาว่าเป็นอันนี้
ไม่ใช่ครับ <laughs> ตัว M ย่อมาจาก modifications ครับผม
อ๋อ modification การปรับแต่งนี่เอง
ใช่ครับ จริง ๆ แล้ว FiveM ก็รองรับการสร้างเซิร์ฟเล่นคนเดียว หรือใช้พัฒนาอะไรคนเดียวก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น multiplayer เสมอไป
โอ้โห กระจ่างเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ FiveM นี่เหมือนเป็นประตูอีกบานหนึ่งเลยเนาะ สู่จักรวาล GtaV ที่มันเปิดกว้างมากๆ
ครับผม
ให้ทั้งคนเล่น ทั้งนักพัฒนาได้มาแบบปล่อยของโชว์ไอเดียสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ กันเต็มที่เลย โดยมีพลังของ community เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญ
ใช่เลยครับ นั่นคือหัวใจของมันเลย แล้วสิ่งที่น่าสนใจนะ ที่อยากจะทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อก็คือ
ค่ะ
ด้วยอิสระ ด้วยความสามารถในการปรับแต่งที่ FiveM มันให้มาเนี่ย นอกจาก Roleplay หรือ Racing ที่เราเห็นกันบ่อยๆ จนชินตาแล้วเนี่ย มันยังมีความเป็นไปได้อีกแค่ไหน รูปแบบการเล่นหรือประสบการณ์แปลกใหม่แบบไหน ที่เราอาจจะได้เห็นบนแพลตฟอร์มนี้ในอนาคต
โห น่าคิดตามเลยค่ะ
มันน่าจับตามองมากครับว่า community จะผลักดันมันไปได้ไกลแค่ไหนอีก
น่าคิดจริง ๆ ค่ะ สำหรับใครที่ฟังแล้วรู้สึกสนใจนะคะ หรือเป็นแฟนเกม GtaV อยู่แล้วเนี่ย การลองเข้าไปสำรวจโลกของ FiveM ก็อาจจะเปิดประสบการณ์ใหม่ ๆ ที่แบบ ว้าว ได้เลยนะคะ
ครับ ลองดูได้ครับ ไม่เสียหาย
ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือลองเข้าเซิร์ฟต่างๆ ดูกันได้เลยค่ะ